ทบทวนรายชื่อ 25 ท่านอีกครั้งครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการจัดระเบียบสายไฟฟ้าสายสื่อสารและการบริหารจัดการไฟฟ้าส่องสว่างอย่างทั่วถึงทั้งประเทศจำนวน 25 ท่าน 1. นายธนู งาเนียม 2. นายภาสกร เงินเจริญกุล 3. รองศาสตราจารย์รงค์ บุญสวยขวัญ 4. นายภิญโญ นิโรจน์ 5. นางพรรณสิริ กุลนาถศิริ 6. นายชูวิทย์ พิทักษ์พรพัลลภ 7. นางผ่องศรี แซ่จึง 8. นายสยาม หัตถสงเคราะห์ 9. นายจักรพล ตั้งสุทธิธรรม 10. นายจิรายุ ห่วงทรัพย์ 11. นายวิรัตน์ มีนชัยนันท์ 12. นายรณเทพ อนุวัฒน์ 13. นายกษิดิ์เดช ชุติมันต์ 14. นางสาวกุลวลี นพอมรบดี 15. นายประทวน สุทธิอำนวยเดช 16. นางกรณิศ งามสุคนธ์รัตนา 17. นางสาวมัลลิกา จิรพันธ์วาณิช 18. นายสิริพงศ์ อังคสกุลเกียรติ 19. นายภราดร ปริศนานันทกุล 20. นางสาววันวลี ตะล่อมศิลป์ 21. นายณัฐชา บุญชัยอินสวัสดิ์ 22. นายพนิษฐ์ วิกิตเศรษฐ์ 23. นายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ 24. นายจิตเทพ สะสมทรัพย์ และ 25. นายทิติพัฒน์ นรวิชโชติกุล
ครับกรรมาธิการวิสามัญ 25 ท่าน ถูกต้องนะครับไม่เปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะ